เปิดค่าเหนื่อยสุดมหาศาลของรามิล เชย์ดาเยฟ กองหน้ารายใหม่ของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด จับตาแข้งไทยรายแรกของการท่าเรือเอฟซีที่จะได้ไปลุยเจลีกญี่ปุ่น สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทยลีก ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกกำลังเปิดตัวกองหน้ารายใหม่ของทีมอย่าง รามิล เชย์ดาเยฟ กองหน้าดีกรีทีมชาติอาเซอร์ไบจัน โดยมีรายงานจากฟุตบอลอินโฟสื่อยักษ์ใหญ่ของอาเซอร์ไบจันว่ารามิล เชย์ดาเยฟจะได้รับสัญญาเริ่มต้น 2 ปีกับยอดทีมของเมืองไทย ในรายงานระบุว่าบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่วงการฟุตบอลไทยทุ่มเงินกว่า 111 ล้านบาทกับสัญญา 2 ปี เพื่อดึงรามิล เชย์ดาเยฟร่วมทัพ โดยค่าเหนื่อยของรามิล เชย์ดาเยฟเขาจะได้รับกับทีมแชมป์ไทยลีก 8 สมัยถึงปีละ 1,500,000 ยูโร หรือราวๆ 55,740,000 บาท โดยสัญญา 2 ปีของทางเชย์ดาเยฟจะมีมูลค่าสูงถึง 3 ล้านยูโร หรือราวๆ 111,480,000 บาท โดยรามิล เชย์ดาเยฟเขาจะได้รับค่าเหนื่อยกับทางบุรีรัมย์ตกเดือนละ 4,645,000 บาท ตกวันละ 154,833 บาท ชั่วโมงละ 6,451 บาท นาทีละ 107 บาท ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของบุรีรัมย์และสูงที่สุดบนเวทีไทยลีกก็ว่าได้ จับตาแข้งไทยรายแรกของการท่าเรือเอฟซีที่จะได้ไปลุยเจลีกกับทีมอาวิสปา ฟูฟูโอกะ ล่าสุดการท่าเรือเอฟซียอดทีมของเมืองไทยเตรียมที่จะทำ MOU กับทีมอาวิสปาพันธมิตรทีมแรกบนเวทีเจลีก ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่ 29 พฤษภาคมนี้ โดยคาดการณ์ว่าสโมสรอาวิสปาทีมชั้นนำบนเวทีเจลีกซึ่งกำลังจะเป็นพันธมิตรของการท่าเรือเอฟซีเตรียมที่จะดึงนักเตะไทยของการท่าเรือเอฟซีไปลุยเจลีกรายแรกของทีม เรามาคอยลุ้นกันว่านักเตะไทยรายแรกของการท่าเรือเอฟซีที่จะได้ไปลุยเจลีกจะเป็นใคร ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ